เหมือนน้ำจะดีด้วยนะนี่
ใช่แล้วก็จ้างผมไปกดตังค์ไว้รอครับ
<laughs> กดตังค์
นะอย่างที่ผมบอกจ้างผมได้บุญก็คือผมก็จะทำบุญไปแบบนี้
จ้างผมแล้วได้บุญ ครับ
เจาะให้น้องๆที่ขาดแคลนตามโรงเรียนต่างๆนะครับผมเนี่ย
ครับ
ครับในนาม
ครับ
โรงเรียนขนาดมอพิทยาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับผม
นักเรียนคณะครูนะครับต้องขอบคุณช่างอำนาจแล้วก็ทีมงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ถ้าจ้างเขาบอกว่าถ้าจ้างเขาให้กดตังค์ไว้รอ
กดตังค์มารอเลยครับผม
<laughs> อันนี้ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะ
อ่าฮะ
ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองจ้างไปดู
ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเรายืนอยู่ณจุดที่เรียกว่ากรมทรัพย์มาเจาะแล้ว15 บ่อ
15 บ่อ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ อธิบายก่อนที่นี่คือโรงเรียนขนาดมอนพิทยาคม
ครับผม
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนในเรื่องของน้ำใช้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าโรงเรียนนี้จะจ้างให้ใครมาเจาะเขาไม่มา
สังขะ เขาไม่มามันหาน้ำยากโซนนี้
เพราะว่ากรมทรัพย์มาเจาะตั้ง400 เมตรเจอแค่ฝุ่น
เจอแค่ฝุ่น
แต่ช่างอำนาจบอกว่าอยากจะมาลองทำเพื่อโรงเรียนดู
ครับผม
เราอยากจะทำในสิ่งที่เรียกว่าความขาดเนาะ
ครับผม
ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามีคุณค่า
ใช่
และวันนี้ช่างก็ได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนเขาต้องการ
ครับ
การมาเจาะวันนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับผมฟรีทุกอย่างนะกำไรส่วนหนึ่งก็นะอย่างที่ผมบอกจ้างผมได้บุญก็คือผมก็จะทำบุญไปแบบนี้
จ้างผมแล้วได้บุญ ครับ
เจาะให้น้องๆที่ขาดแคลนตามโรงเรียนต่างๆนะครับผมเนี่ยเราก็ได้น้ำไม่ต้องเสียเงินสักบาทเราจะติดตั้งปั๊มแผ่นโซลาร์เซลล์ให้ฟรีเลย
ครับ ก็เราจะทำแบบนี้ปีละครั้งเนาะ
ปีละครั้งครับผม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำตลอดแต่มันก็จะเป็นนานๆครั้ง
ใช่ ครับ
โรงเรียนที่ขาดแคลนเราจะลงเข้าไปเข้าถึง
ใช่ครับผม
นะครับ สโลแกนช่างอำนาจคือไม่เจอน้ำไม่คิดตังค์
ไม่เจอน้ำไม่คิดตังค์
แล้วก็ ถ้าเจาะบาดาลกับช่างอำนาจท่านก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ
ใช่ครับผม
กับโรงเรียนที่ขาดแคลน
ใช่ครับผม
โรงเรียนที่ยากไร้
ครับ
และถ้าจ้างช่างอำนาจก็ต้องกดตังค์มารอ
กดตามมารอครับ
<laughs> สตาร์ทเริ่มต้นที่เท่าไหร่ช่างการเจาะบาดาลเนี่ย
หลายคนถามผมมาเยอะเลยว่าช่างอำนาจเจาะราคาเท่าไหร่เจาะทั่วประเทศหรือเปล่า
ครับ
อันดับแรกผมบอกเลยผมเจาะทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นโซนภาคอีสานนะครับผมรถเรามันเป็นเครื่องจักรใหญ่ผมอธิบายนี้เลยก็คือ
ฮะ ครับ ครับผม
เราจะไปเจาะถูกบางทีมันไปไม่ได้
ฮะ
ครับเจาะถูกเราก็อยู่ไม่ได้เจาะแพงชาวบ้านก็ไม่มีจะจ่าย
ทีมงานก็เยอะเนาะ
ทีมงานก็เยอะครับรถเจาะเยอะ ครับ
นู่น เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ก็สตาร์ทเลยเขตอีสานบ้านเราก็ถ้าจ้างผมจริงนะบ่อละ 60,000 70,000เจาะได้
60,000 70,000นะครับถ้าเกิดว่าแพงก็ไปจ้างคนอื่นเนาะ
ครับ จ้างคนอื่นถ้าว่าแพงก็จ้างคนอื่นไปนะครับผม
แต่ของเรานี่คือมาตรฐานเนาะ
มาตรฐานเราคือเราเจาะให้เลยให้ลึกสอง เจาะระบบปิดก็คือลงท่อตลอดแนวนะครับผม
ถ้าเป็นรถก็เป็นรถเบนซ์ว่างั้นเถอะ
รถก็เป็นรถเบนซ์ประมาณนี้นะ
ถ้าอยากจะเอาธรรมดาก็ขับรุ่นอื่นๆไป
ครับ ใช่ครับผม
โอเคนะครับถ้าสนใจไงก็ อำนาจโซลาร์เซลล์เนาะถ้าเจาะไปแล้วถ้ามีปัญหารับประกันกี่ปี
ครับผม 2 ปีครับจ่อยใหม่เลยครับ
เจาะให้ใหม่เลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเคนะครับอันนี้คืออย่างที่บอกว่านะครับในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆก็แล้วแต่จะตัดสินใจเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็พามานำเสนอเพื่อที่จะเป็นแนวทาง
ใช่ครับผม
ไม่ได้หมายความว่าเราจะดีที่สุดแต่เราก็ทำดีที่สุดตามสิ่งที่เราทำ
ใช่ครับผมจ้างผมท่านสบายใจแน่นอนไม่ต้องนั่งเฝ้า
โอเค อยู่ต่างประเทศเขาก็โอนตังมาอย่างเดียว
ครับผมทำอย่างเดียวครับ
<laughs> โอเคขอบคุณอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผมขอบคุณครับเนี่ยเราไปดูน้ำกัน
ครับสวัสดีครับ